สวัสดีค่ะ ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ วันนี้ก็มีหัวข้อธรรมะที่จะมาบรรยาย เราต้องอยู่กับความคิด แต่เราต้องทิ้งความคิด ก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจว่า ในเมื่อเราอยู่กับความคิด เราจะทิ้งความคิดยังไง ก็ความคิดที่มันสร้างภพสร้างชาติมันก็คือตัวความคิด ที่มันสร้างสุขสร้างทุกข์ก็คือตัวความคิด การละความคิด คือการละบาปละกรรมต่างๆ ถ้าเราละความคิด มันจะถูกล้าง กรรมมันจะถูกล้าง เพราะกรรมจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่ผ่านความคิด กรรมมันจะถูกล้างไปเรื่อยๆ ถ้าเราปรุงไม่สำเร็จ เรายังไม่ได้ไปลงมือทำอะไร แล้วเราทิ้งมันก่อนละมันก่อน สลัดมันก่อน เวียงมันทิ้งไปก่อน ถ้ามันเสพอารมณ์ไม่ได้ เราฝึกทิ้งความคิดใหม่ๆ มันเสพอารมณ์ไม่ได้ มันจะรู้สึกหงุดหงิด เพราะมันยังไม่ได้ปรุง ยังไม่สำเร็จ ยังไม่ได้เสพอารมณ์ เพราะปกติเราเราได้เสพ เราจะรู้สึกพอใจไม่พอใจ สุขเราก็พอใจ ทุกข์เราก็ไม่พอใจ ถ้าเราได้เสพ ถ้าเราปรุงจนสำเร็จ ถ้าเราได้เสพ มันจะเกิดอารมณ์ชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ แต่ถ้าเรากำลังปรุงแล้วเราทิ้งไปก่อน สลัดไปก่อน ไม่เอามัน นี่ก็ไม่เอามัน คือ ใครจะเข้าใจคำไหนก็ได้ เหวี่ยงมันทิ้ง สลัดมันทิ้ง ไม่เอามัน เห็นมันคิดขึ้นมาแล้วไม่เอา เดี๋ยวความคิดใหม่ๆผุดขึ้นมาอีก เราก็ไม่เอา ความคิดมันผุดขึ้นมาทั้งวัน มันไม่มีทางให้เราว่างหรอก นอกเสียจากเรามารู้สึกที่กาย มันจะว่างได้ชั่วขณะหนึ่ง ถ้าเรามารู้สึกที่กาย ใช้กายเป็นฐานของสติ เราต้องปลุกสติขึ้นมาก่อน เราถึงจะเห็นความคิดตัวเองได้ชัดเจน ถ้าเราเห็นมันไม่ชัดเจน เราจะทิ้งมันได้น้อย แต่ถ้าเราเห็นมันชัดเจน เราจะทิ้งมันได้มาก การละความคิดคือการล้าง ล้างกรรมต่างๆ กรรมที่จะเกิด ทุกคนสามารถทำได้หมด ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกอายุ ทำได้หมด แต่ที่สำคัญคือเราต้องปลุกสติขึ้นมา การปลุกสติขึ้นมา ปลุกสติให้ตื่น ไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกตัว ผ่านการที่ที่เคยสอนมาคลิปแรกๆ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังคลิปแรกๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถไปฝึกตามคลิปแรกๆก่อน เพื่อให้สติมันตื่น หรือสำหรับคนที่ไม่ชอบไปไปเดินไปฝึกอะไรก็คือ ไปฟังก็ได้ค่ะ ฟังธรรมะ ฟังไปเรื่อยๆ ฟังให้มากๆพอมันถึงจะปลุกสติให้ตื่นขึ้นมาได้ เพราะว่า สิ่งที่ทำให้เราไปผุดไปเกิดมันคือความคิดของเรา ทำไมเราถึงต้องทิ้งมัน มารที่แท้จริงคือความคิดของเรานี่แหละค่ะ มารความคิดของเรา มันคือมาร มารคือความคิดของเรา มารไม่ใช่อย่างอื่น ไอ้คนโน้นคนนี้นายกนายขอเป็นมารไม่ใช่ ความคิดเรานั่นแหละคือมาร พระพุทธเจ้าในคืนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ความคิดของท่าน ผุดขึ้นมามากมาย สร้างมโนภาพมากมาย เรียกว่าพญามาร มันผุดขึ้นมา สร้างขึ้นมา จ้องจะทำร้ายท่านสารพัดรูปแบบ แต่สิ่งที่ท่านทำคืออะไรรู้ไหมคะ นิ่งแล้วก็เฉย นิ่งแล้วก็เฉย ท่านยอมตาย ในคืนที่ท่านตรัสรู้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะผุดขึ้นมา มันก็คือความคิดของท่านนั่นแหละ คือมาร พญามาร มันสร้างมโนภาพต่างๆ จ้องจะเล่นงานท่านให้ตาย แต่สิ่งที่ท่านทำ คือนิ่งเฉยแล้วดู ยอมตายตรงนั้น สุดท้ายมารทั้งหลายที่มันผุดขึ้นมา มันก็ค่อยๆดับไป ท่านก็ตรัสรู้ในคืนนั้น เพราะว่า ท่านตรัสรู้ความจริง ความจริงคือมารเกิดจากความคิดทั้งนั้น มารไม่ได้เกิดจากบุคคลอื่นหรือสิ่งอื่น มันคือความคิด ความคิดของเราอย่างเดียวเท่านั้นที่มันเป็นมาร คิดเล็กคิดน้อยคิดตำหนิคนนั้นคิดไม่พอใจคนนี้คิดสารพัด ทุกข์เพราะความคิดสุขเพราะความคิด อยู่กับมารอาศัยมารทุกข์เพราะมารสุขเพราะมาร มารความคิดความคิดคือมาร คนที่รู้แจ้ง เข้าใจความจริงถึงจะรู้ข้อนี้ว่าอ๋อที่แท้ เราต้องอยู่กับมัน เราถึงสลัดมันออกไม่ได้ ละมันยาก ทิ้งมันยากเพราะต้องอาศัยมัน ข้อนี้คือความจริง ที่หลายๆคนที่ไม่รู้ว่า ปฏิบัติธรรมจะปฏิบัติยังไง ปฏิบัติยังไงให้เข้าถึงความจริง ต้องรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์มาจากอะไรก่อน ถ้าไม่รู้ให้ไปปฏิบัติให้ตายก็ไม่มีวันเข้าใจความจริง เหตุแห่งทุกข์ อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง คือเหตุแห่งทุกข์และเหตุแห่งการดับทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ สิ่งที่สร้างให้เราสุขให้เราทุกข์ได้คือตัวความคิด เหตุแห่งทุกข์คือความคิด เราก็มาแก้มาดับที่ตัวความคิด เราไม่สามารถไปสั่งให้ตัวเองไม่คิดได้ เราไม่ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะสั่งตัวเองว่าอย่าคิดนะ ห้ามคิดนะ ไปกดไปข่มมันไว้ก็ไม่ได้ ไม่สามารถทำได้ แต่เราต้องรู้ว่า ทำไมเราถึงจะไม่คิดได้ เราต้องปลุกสติให้ตื่น ถ้าเรามีสติตั้งมั่นที่กาย ในขณะนั้นความคิดจะทำงานไม่ได้ ถึงมันทำได้ มันจะยื้อยุดฉุดกระชากกัน พอมันแวบไปคิดเราเห็น พอเราเห็นมันกำลังคิดกำลังปรุง เราทิ้งมันเลย สลัดมันเลย วางมันเลย เหวี่ยงมันเลย คืออะไรก็ได้ที่ให้เข้าใจคำคำนี้ แค่เข้าใจแล้วก็ไปลงมือปฏิบัติ มันก็ได้ผล ทำให้มาก การทำการปฏิบัติธรรมไม่ใช่อยู่นอกกายนอกใจ ถ้านอกกายนอกใจนั้นเป็นเรื่องที่ผิดหมด เป็นเรื่องที่หลงหมด การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคืออยู่ในกายในใจของเรานี่แหละ ปฏิบัติอยู่ในใจ ปฏิบัติที่จิต ปฏิบัติที่ความคิด ฝึกก็ฝึกที่ความคิด ฝึกทำฝึกอะไรต่างๆ คืออยู่ในกายในใจหมดเลย การปฏิบัติธรรมไม่ใช่ต้องเอาร่างกายไปหอบหิ้วตัวเองไปที่ไหนไม่จำเป็น เวลามันแจ้งมันแจ้งที่จิต เราก็ดูเข้ามาที่ข้างในของเรา นี่คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ใครจะพาเราไปทำที่ไหน การที่หอบหิ้วตัวเองไปสถานที่ต่างๆ ก็มันก็ดีค่ะ มันได้ค่ะ ได้ประสบการณ์ ได้ไปฝึกนั่งสมาธิ ไปฝึกความอดทน ที่ไปไปกันมานัก นักแสวงหาความพ้นทุกข์มีเยอะนะคะ ในประเทศไทย ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วในระดับหนึ่ง แต่ท่านก็ไปโดนครูบาอาจารย์ที่ไม่รู้ จำมาจากตำรา ตำราเขาสอนมาแบบนี้ ก็พาฝึกพาทำ คนที่รู้แจ้งก็มีนะคะ แต่คนที่ไม่รู้แจ้งมันมีเยอะมาก มันก็พาคนตัวเองอะหลง หลงตำรา ฝึกตามตำรา ก็พาคนไปหลงไปฝึก มันก็เลยวนๆกันอยู่แบบนั้น หาคนจบจริงๆอะยาก หาคนเข้าถึงยาก ถามว่าตำราดีไหม ตำราก็ดีค่ะ เพราะมันเป็นเหมือนแผนที่ แต่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้แล้วนะคะ การที่เราได้ยิน ได้ฟัง ได้เห็นใครที่เขียนไว้ตามตำราที่เขียนไว้แนะนำไว้ ยังไม่ใช่ความจริง การได้ยินมาก็ยังไม่ใช่ความจริง ได้ฟังมา ได้รู้มา ได้เห็นมาก็ยังไม่ใช่ความจริง แต่ความจริงคือใครก็ตามที่พูดให้เราฟังอย่าเพิ่งเชื่อ ตำราเขียนไว้ยังไงอย่าเพิ่งเชื่อ ลองทำดูก่อน ศาสนาพุทธคือการลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้น เรียนรู้เอง เข้าใจเอง เห็นเอง นี่คือศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้ใครเชื่อ แต่ส่วนมากตำราสอนมาก็คือทำตามตำรา อย่าลืมนะคะ ตำราพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียน ท่านต้องรู้ข้อนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียนตำรานะคะ ตำรามีสืบทอดกันมา แก้มากี่ครั้งแล้ว สังคายนามากี่ครั้งแล้ว คนที่เอาตำรามาอ้าง คนที่อ้างคำพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้มาพูดให้ท่านฟัง คนที่เอาตำรามาอ้าง พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียนตำรา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งปฏิเสธ ไปลองฝึกฝน ไปลองฝึกฝนและเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเอง แล้วมันรู้ด้วยตัวเอง ถึงค่อยเชื่อว่าสิ่งนั้น มีคนมาบอกว่าการเข้าถึงธรรมสามารถเกิดขึ้นได้จริง โดยผ่านการฝึกฝนแบบนี้ท่านไปลองทำดูก่อน ทำให้มันสุดๆไปก่อน ทำให้มันโสตายไปก่อน เหมือนสู้ตาย เหมือนพยายามทำว่ามันได้จริงไหม มันต้องลองทำให้มันสุดๆไปก่อน ให้มันรู้ไปเลยว่ามันได้จริงหรือเปล่า มันเข้าถึงได้จริงไหม แล้วสำหรับคนที่บอกว่าถ้าไม่บวชไม่สามารถเข้าถึงได้ คนคนนั้นมันยังไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ถ้ามันเข้าถึงมันไม่พูดแบบนั้นหรอก การปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่จิต มันไม่เกี่ยวอะไร พูดเพื่อให้คนไปศรัทธาตัวเอง เชื่อตัวเอง ตัวเองก็ยังนั่งท่องตำราอยู่เลย เพราะว่าถ้าถ้าเข้าถึงไม่มีไม่มีทางที่จะพูดแบบนั้นเด็ดขาด การฝึกฝนอบรมตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะมนุษย์สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถข้ามภพข้ามชาติ พ้นปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้มาเวียนเกิดเวียนตายมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ มีแต่ดวงจิตที่ได้กายมนุษย์เท่านั้น เราเวียนว่ายตายเกิดเราไปด้วยจิต ไปได้ร่างโน้นร่างนี้ได้ร่างได้รูปของสัตว์ ได้รูปของทุกอย่างอะสัตว์ชนิดโน้นชนิดนี้ แม้แต่ไป ไปอยู่ในสวรรค์ก็ไปด้วยแค่ดวงจิต ได้รูปอันเป็นทิพย์ สุดท้ายหมดบุญก็ต้องลงมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดตกนรก เป็นสัตว์ต่างๆ ไม่จบไม่สิ้น เวียนวนอยู่แบบนั้น ตอนนี้เราได้กายมนุษย์แล้ว เราได้รูปเป็นมนุษย์แล้ว ประเสริฐที่สุด สามารถทำให้ตัวเองหลุดพ้นไปได้เลย ไม่ต้องรอ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ยุคทุกวันนี้พร้อมแล้ว ครูบาอาจารย์ก็อยู่ใน YouTube มีสอนมากมาย ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพศรัทธาน่านับถือ มียูนิฟอร์มใส่คนไปแห่แหนกันไปเยอะแยะ ท่านก็ไปฝึกตาม ไปปฏิบัติตาม แล้วถ้ามันยังหลุดพ้นไม่ได้ ท่านก็ลองเปลี่ยนอาจารย์ดูบ้างก็ได้นะ ไม่ได้ให้มาศรัทธาคนพูดนะ ครูบาอาจารย์ที่รู้จริงก็มีเยอะแยะไป ตัวอย่างคนที่สามารถเข้าถึงความจริงได้มากที่สุด ส่วนมากนะ ที่เห็นเห็นมาที่ที่รู้มานะสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยเข้าถึงความจริงได้มาก แต่ไม่ได้บอกว่าความจริงสูงสุดถึงขั้นอรหันต์ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกว่าใครเข้าถึงตรงนั้นได้ แต่ได้อริยบุคคลเนี่ยเยอะสายเนี่ย เพราะปลุกสติให้ตื่นก่อน ถ้าสายไหนที่ไม่ได้สอนเรื่องสติให้ไปนั่งท่องศีล ศีลเนี่ยต้องไปนั่งท่อง คิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ท่อง ท่องอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถามว่าท่องแล้วทำได้ไหม ไม่ท่องทำได้ไหม ไม่ท่องก็ทำได้ เราท่องกันทำไม ท่องเพื่อข่มคนอื่น ไม่ต้องมาท่องหรอกค่ะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ความรู้สึกนึกคิดของเรา มันสร้างมโนภาพได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ในเมื่อต้นเหตุของกรรมมาจากความคิด เราก็แก้ไขที่ความคิด ภพชาติมันก็จบได้ ต้องเรียนรู้และฝึกฝนด้วยตัวเอง ปลุกสติให้ตื่น เห็นความคิดตัวเอง เมื่อเห็นแล้วไม่ตาม ความคิดใหม่ผุดขึ้นมา ก็ไม่ตาม เดี๋ยวความคิดใหม่ผุดขึ้นมา เราก็ไม่ตาม หรือให้เข้าใจว่า พอมันผุดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ทิ้ง เวลาเราทิ้งใหม่ๆ เรายังไม่ได้เสพอารมณ์ มันจะรู้สึกไม่พอใจ ความไม่พอใจเกิดขึ้นละ ก็ช่างมัน เดี๋ยวมันผุดขึ้นมาใหม่ เราก็ทิ้งใหม่ ผุดขึ้นมาใหม่ เราก็ทิ้งใหม่ ไอ้คำว่าทิ้งละวางปล่อย อะไรก็ได้ที่ท่านเข้าใจอ่ะ ไม่สนใจความคิด พอเห็นความคิดผุดขึ้นมา อ้าว คิดอีกแล้วกู พอความคิดผุดขึ้นมา อ้าว คิดอีกแล้วกู แบบนี้ก็ได้ พอบอกคิดอีกแล้วกู มันก็ดับไป ความคิดใหม่ผุดขึ้นมา อ้าว คิดอีกแล้วกู ความคิดนี่แหละ มันทำให้เราสุข ทำให้เราทุกข์ มันคิดเล็กคิดน้อยกับคนนู้นคนนี้ แม้แต่ฟังคนพูดอยู่ก็คิดตามทุกคำพูด มีใครยังไม่รู้อีกว่าตัวเองคิด ที่ฟังทุกประโยคทุกคำพูดที่ออกไปจากปาก ที่ได้ได้ยินได้ฟังไม่ว่าอะไรก็ตาม ได้ยินได้ฟังจากใครก็ตาม ได้ยินเสียงก็คิด ว่าเขาพูดอะไร มันต้องคิดก่อน ไม่คิดไม่รู้หรอก ตาเห็นก็คิด ตาไปกระทบอะไรก็คิด มนุษย์จึงเป็นทาสความคิดโดยที่ไม่รู้ตัว เราต้องสลัดความคิดทิ้ง ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นโรคความจำเสื่อม การสลัดความคิดทิ้งคือการละบาปกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ถ้ามันยังไม่ได้ปรุงแต่งสำเร็จ มันยังไม่เป็นบาปเป็นกรรม กรรมคือการกระทำ คิดดีก็ไปกระทำดี คิดไม่ดีก็ไปกระทำไม่ดี บาปกรรมมันจะถูกล้างไปเรื่อยๆ ภพชาติมันจะถูก ตัดให้สั้นลง สั้นลง สั้นลง ถ้าพูด คนไหนก็ตาม ผู้ใดก็ตามที่ไปปฏิบัติแบบนี้ ท่านลองทำไปสักเดือนหนึ่ง ไม่เกินสามเดือนท่านจะเริ่มเห็นผล มันจะเห็นผลด้วยตัวเอง ใครไปทำมากก็เห็นผลเร็ว สำหรับคนที่ทำงานใช้ความคิด การใช้ความคิดเราใช้เฉพาะเรื่องงาน เรื่องงานที่เราใช้ความคิดเราก็ต้องคิด เพราะเราต้องทำงานเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายเราไปจนกว่าเราจะตาย แต่เราอย่าเป็นทาสความคิด คิดเล็กคิดน้อยคิดนู่นคิดนี่ไม่พอใจคนนั้นหมั่นไส้คนนี้อะไรไอ้พวกเนี้ยให้เราเห็นเห็นปุ๊บทิ้งเลย ค่อยๆทิ้งค่อยๆวางไปเรื่อยๆมันจะเข้าลึกไปเรื่อยๆมันจะ วางสิ่งที่ หนักๆได้การปล่อยวางการทิ้งความคิด มันจะเริ่มเราจะเริ่มสบายขึ้นพอเราไม่คิดเล็กคิดน้อยกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นมันจะเริ่มเบาขึ้นเรื่อยๆคนที่จะรู้คือตัวของท่านเองนั่นแหละไม่ใช่คนอื่น เราเข้าใจความจริงข้อนี้คนไหนที่เข้าใจแล้วก็คือไปทำได้เลยไปฝึกฝนอบรมตัวเองได้เลยการฝึกฝนอบรมตัวเองการปฏิบัติธรรมไม่ได้อยู่นอกกายนอกใจนะคะไม่ได้ให้ไปทำอะไรทั้งนั้น ให้ทำอยู่ในกายในใจแล้วนี่แหละ เห็นตัวเองคิดก็ทิ้งก็วางก็สลัดมันไปหรือไม่เอามันไม่ตามมัน เพราะการตามดูตามรู้ที่ครูบาอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังที่สอนอยู่การตามดูตามรู้คือการไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งอันนี้อ๋อรู้แล้วว่าตัวเองปรุงแต่งปรุงแต่งใหม่เกิดขึ้นมาอีกอ๋อรู้แล้วว่าตัวเองปรุงแต่งปรุงแต่งใหม่เกิดขึ้นมาอีกอ๋อรู้แล้วว่าตัวเองปรุงแต่งก็ตามไปเรื่อยตามมันไม่มีวันจบหรอกเพราะคนเรามันปรุงแต่งตลอดไม่มีวันจบ จบไม่ได้หาหาจุดลงไม่ได้ มันเป็นการวิ่งไล่จับเงาตัวเอง เห็นปรุงแต่งแล้ว ไม่ต้องตามนั่นแหละ นั่นแหละท่านจะหลุด ท่านจะหลุดได้แต่ท่านต้อง ใหม่ๆท่านต้อง ฝืนความรู้สึกตัวเองเพราะความรู้สึกมันเคยเสพอารมณ์ที่มันสุขมันทุกข์ มันจะไม่ชอบ ถ้าท่านไม่ปรุงแต่งตาม มันจะไม่ชอบ มันจะรู้สึกอึดอัด มันจะเป็นแบบนี้ ตามดูตามรู้ก็ไม่จบนะคะ ก็เห็นฝึกฝึกกันมาเป็นสิบปี มีมาคนมาเล่าให้ฟังเยอะ สายหลวงพ่ออะไรไม่รู้ ไม่เอ่ยชื่อ แต่ท่านรู้กันดี เพราะว่าท่านชื่อเสียงโด่งดังมาก ตามดูตามรู้ไม่มีวันจบ หรือถ้าท่านคิดว่าจบได้ ท่านก็ไปตาม ไม่ได้บังคับ เอาที่ท่านพอใจ ถ้าท่านศรัทธาครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านก็ไปฝึกแบบนั้น แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีครูบาอาจารย์หรือฝึกมานานแล้ว มันก็หาจุดจบไม่ได้ หาที่ลงไม่ได้ ไม่ไม่เข้าใจสักที ไม่เข้าใจว่า มันทำยังไงมันถึงจะสามารถรู้แจ้งได้ ก็คือมาฝึกตามคลิปที่คือสอนไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่การปลุกสติให้ตื่น สัมผัส สัมผัสเชือก สัมผัสสิ่งของ มีสติตั้งมั่นที่กาย พอมีสติตั้งมั่น เริ่มเห็นความคิดตัวเอง รู้ว่า ตัวก่อภพก่อชาติ ที่ลากเราไปผุดไปเกิดยังภพภูมิต่างๆ สามสิบเอ็ดภพภูมิไม่มีวันจบสิ้นคือตัวความคิด ก็มา เริ่มปล่อยวางความคิด มันผุดขึ้นมาก็ทิ้งก็วางปล่อยมันไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำให้มากแล้วมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวพอ มันไม่มีอะไรหรอกที่มนุษย์ทำไม่ได้ ลองพยายาม สู้ให้มันสุดๆ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ภพชาติมันจบได้ ไม่เกินความพยายามของมนุษย์ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ มีความอดทนและพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันแจ้ง แจ้งแล้วท่านจะอยู่แบบไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มีความทุกข์ ท่านจะได้เข้าใจ รู้ด้วยตัวเองว่า อ๋อ ไม่สุขไม่ทุกข์เป็นแบบนี้เหรอ นี่คือเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง เพื่อให้เข้าถึงความจริง คลิปนี้ก็อยากฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีค่ะ